คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวว่าทางการของยูเครนได้ใช้ทั้งโดรนและขีปนาวุธแบบเนปจูนยิงเข้าโจมตีคลังเก็บน้ำมันของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของแคว้นรอสตอฟจากข้อมูลเบื้องต้นนั้นพบว่าถังเก็บน้ำมันหลายแห่งได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้น ทั้งนี้แหล่งข่าวทางด้านกลาโหมในยูเครนบอกกับสำนักข่าว AP ว่าเกิดเพลิงไหม้ที่โรงเก็บน้ำมันแห่งหนึ่งขณะที่วิดีโอจากกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของรัสเซียแสดงให้เห็นควันที่หนาทึบและเปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นถังเก็บน้ำมันหลายถังในสถานที่ที่ไม่เปิดเผยครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็คงต้องรอภาพยืนยันจากภาพถ่ายทางดาวเทียมกันอีกสัก 1-2 วันนะครับว่าคลังเก็บน้ำมันของรัสเซียนั้นจะมีความเสียหายมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ยอดเยี่ยมของยูเครนยูเครนนั้นพยายามที่จะตัดกำลังในส่วนหลังของรัสเซียเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นคลังเก็บอาวุธคลังเก็บกระสุนหรือแม้กระทั่งคลังเก็บน้ำมันครับสิ่งนี้จะทำให้ทางการของรัสเซียนั้นมีความยากลำบากมากขึ้นในการใช้งานรถถังยานเกราะเพราะว่าอาวุธเหล่านี้มันก็ต้องพึ่งพาน้ำมันเป็นหลักในการที่จะใช้งานพวกมันครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของคาคิฟกันบ้างซึ่งจุดนี้ยังคงมีการประทะกันอย่างดุเดือดโดยเมื่อวานนี้ยูเครนนั้นก็ยังคงทำการปิดล้อมทหารรัสเซียจำนวน 400 นายในบริเวณพื้นที่แห่งหนึ่งในพื้นที่ของเมืองโวฟชานะครับกองทัพยูเครนนั้นได้ใช้อาวุธระยะไกลโจมตีหลากหลายชนิดมาวันนี้ก็มีข่าวเพิ่มเติมว่าทางการของรัสเซียมองว่าทางการของยูเครนนั้นได้ใช้ระเบิดความแม่นยำสูงแบบแฮมเมอร์โจมตีพวกเขานะครับ สำหรับระเบิดฉลาดความแม่นยำสูงแบบแฮมเมอร์พวกมันก็มีระยะการโจมตีมากกว่า 70 กิโลเมตรมีระบบนำทางแบบหลากหลายนะครับหลักๆก็จะเป็นระบบนำทางแบบ GPS ระบบนำทางด้วยอินฟราเรดแล้วก็มีระบบนำทางด้วยเลเซอร์ขึ้นอยู่กับว่าภารกิจนั้นต้องการโจมตีอะไรนั่นเองส่วนน้ำหนักของลูกระเบิดนั้นก็จะมีขนาดน้ำหนักตั้งแต่ 276 ปอนด์ไปจนถึง 2,200 ปอนด์เลยครับถือว่าระเบิดชนิดนี้มันเอาไว้โจมตีตึกหรือว่าอาคารได้เป็นอย่างดีแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะเข้าไปยึดโรงงานหรือว่าเป้าหมายที่มีความมั่นคงแข็งแรงหากว่าพวกเขานั้นไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศที่มากเพียงพอที่จะสอยเครื่องบินรบของยูเครนได้เจ้าแฮมเมอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะนำมาโจมตีฐานรัสเซียได้ครับ ส่วนภาพความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ในบริเวณพื้นที่ของเมืองวอฟชานั้น เราก็เริ่มที่จะได้เห็นแล้วว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถยานเกราะไปมากเช่นกัน แต่สิ่งที่น่าสังเกตในเรื่องนี้ก็คือ พวกเขานั้นไม่ค่อยที่จะมีรถถังเข้ามาทำการรบในเมืองนี้ครับ ส่วนล่าสุดนั้นพบว่าทางการของยูเครน สามารถทำลายรถวิศวกรของกองทัพรัสเซียได้ จะเห็นได้ว่าเมื่อกองทัพรัสเซียบุกไปที่ใด พวกเขาก็พยายามที่จะสร้างแนวตั้งรับที่มั่นคงแข็งแรงขึ้น สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับยูเครนครับ หากว่าทางการของยูเครนสูญเสียพื้นที่ไปมาก และปล่อยให้กองทัพรัสเซียนั้น สามารถสร้างแนวตั้งรับที่มั่นคงแข็งแรงขึ้นมาได้ การที่จะบุกโต้ตอบกลับนั้นก็จะเป็นเรื่องยากเช่นกันครับ แต่ว่าในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของทางการของยูเครน ที่พอนั้นสามารถทำลายรถวิศวกรของกองทัพรัสเซียลงได้ครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชม ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางการของยูเครน ได้ใช้โดรนแบบ FPV เข้าโจมตียาน UGV ของรัสเซียครับ จะเห็นได้ว่าสนามรบในสมัยนี้ก็มีการพัฒนาไปมาก การส่งกำลังบำรุงต่างๆ ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัย ก็จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายยูเครนที่สามารถกำจัด UGV ของรัสเซียได้ครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชม ทางการของยูเครนนั้นก็สามารถสกัดกั้นการรุกของกองทัพรัสเซียได้ ซึ่งในครั้งนี้กองทัพรัสเซียได้พยายามใช้ยานเกราะจำนวน 3 คัน เข้าตีโฉบฉวยแนวตั้งรับของยูเครน เพื่อหยั่งเชิงว่าการตั้งรับของยูเครนนั้นมีความแข็งแรงมั่นคงหรือไม่นะครับ แต่ว่าทางนี้ทางการของยูเครนก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV ซึ่งเป็นโดรนราคาถูกและเป็นโดรนแบบง่ายๆ เข้าโจมตียานเกราะของรัสเซีย จนทำให้พวกมันนั้นก็ได้สูญเสียไปอย่างน้อยถึง 2 คันเลยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความล้มเหลวสำหรับการโจมตีของรัสเซียครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซีย ประจำวันที่ 19 มิถุนายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,130 นาย ยานเกราะ 12 คัน รถขนส่งทางการทหาร 47 คัน รถถัง 10 คัน ปืนใหญ่สนาม 48 กระบอก โดรน 34 ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 4 ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของยูเครนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเยอรมนีนั้นจะมอบอาวุธแบบแฟรงเกนสไตน์ให้กับยูเครน นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบ Sky Ranger ซึ่งใช้ตัวรถเป็นแบบรถถังเลโอพาร์ด 1ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีสำหรับยูเครน โดยพวกมันนั้นจะมีหน้าที่สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ แอดมินมั่นใจว่าอาวุธชนิดนี้จะสามารถสอยโดรนแบบซาเฮดของทางรัสเซียได้อย่างง่ายดายครับสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Sky Ranger นั้น มันติดตั้งปืนใหญ่กลขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้เร็วถึง 1,200 นัดต่อนาที และมีระยะการยิงหวังผลอยู่ที่ 3,000 เมตร นอกจากนี้ตัวป้อมปืนนั้นยังติดตั้งขีปนาวุธมาด้วย จึงทำให้ Sky Ranger นั้นสามารถล้มพวกโดรน เฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเครื่องบินรบที่บินต่ำได้อย่างสบายครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวแอดมินขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธแบบเนปจูนกันบ้างนะครับ ซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้มันก็เป็นขีปนาวุธที่ทางการของยูเครนได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเอง หลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้เข้ายึดแหลมไครเมียไปนั่นแหละครับ ขีปนาวุธเนปจูนพวกมันนั้นดัดแปลงมาจากขีปนาวุธต่อต้านเรือรบอย่าง KH-35 ขีปนาวุธแบบเนปจูนนั้นถูกออกแบบมาให้สามารถจมเรือรบที่อยู่บนผิวน้ำที่มีขนาดใหญ่มากถึง 5,000 ตันได้ นอกจากนี้มันยังสามารถเปลี่ยนโหมดการโจมตีให้เป็นขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นได้อีกด้วยครับ ซึ่งพวกมันมีระยะยิงไกลสุดราวๆ 300 กิโลเมตร มีขนาดน้ำหนัก 870 กิโลกรัม หัวรบนั้นมีขนาด 150 กิโลกรัม ก็ถือได้ว่าเป็นหัวรบที่ใหญ่มาก สามารถยิงได้จากทั้งเรือรบ รถโมบายเคลื่อนที่ หรือว่าปล่อยจากเครื่องบินรบได้ครับ เนปจูนนั้นสามารถเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายได้ด้วยความเร็วสูงสุด 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระดับความสูง 10-15 เมตร เหนือพื้นน้ำ และจะลดความสูงเหลือ 3-10 เมตร ในระยะสุดท้ายก่อนจะถึงเป้าหมาย เพื่อหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของเรือเป้าหมายครับ ทั้งนี้ขีปนาวุธเนปจูน 1 ระบบนั้นก็จะมีเครื่องยิงอยู่ที่ 3-6 เครื่อง และจะสามารถระดมยิงขีปนาวุธได้สูงสุดพร้อมกันจำนวน 24 ลูก ส่วนการนำวิถีเข้าหาเป้าหมายนั้น ก็จะใช้ระบบเรดาร์ครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขีปนาวุธที่ทางการของยูเครนได้ทำการผลิต วิจัยและพัฒนาขึ้นเอง จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเขี้ยวเล็บสำคัญของทหารยูเครนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปอีกต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ